สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกเนาะของการสอน Excel นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารู้จักสัญลักษณ์ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะเขียนสูตร Excel เนี่ย อย่างหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนสูตรนะคะ ใน Excel สัญลักษณ์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ คร่าวๆเนาะ ในสัญลักษณ์บางอย่างนะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เลยไม่ได้นะคะ อย่างเช่น สัญลักษณ์ไม่เท่ากับนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะไม่เท่ากับ เราจะไม่สามารถใช้เครื่องหมายไม่เท่ากับในทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เครื่องหมายมากกว่าแล้วน้อยกว่าประกบกันนะคะ มาดูกันเนาะ อันนี้บวกนะคะ เครื่องหมายบวก โดยทั่วๆไปเข้าใจกันได้นะคะ เครื่องหมายลบ เครื่องหมายคูณนะคะ ในทาง Excel เราจะใช้ดอกจันนะคะ หารเราจะใช้ slash นะคะ เครื่องหมายยกกำลังนะคะ เปอร์เซ็นต์ วงเล็บนะคะ เท่ากับนะคะ มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ and จุดนะคะ จุลภาค แล้วก็ฟันหนูนะคะ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะเริ่มเห็นนะคะว่าสัญลักษณ์พวกนี้เราจะต้องใช้มันนะคะในการเขียนสูตร Excel นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เรามารู้จักสัญลักษณ์แทนสูตรกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ